สวัสดีครับ สวัสดี <laughs> สวัสดีผู้ชมทุกคนครับผมก็วันนี้ดูจอเล็กแล้วกันนะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูตอนบังคับแมคโครไปด้วยแล้วกันนะครับผมมีน้องขอมาอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจัดให้แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับ ก็ดูจอประมาณนี้เนาะอาจจะใหญ่ไปนิดนึงนะก็อันนี้เป็นฝั่งซ้ายนะนี่อันนี้ฝั่งซ้ายนะ ตรงนี้ฝั่งซ้าย อันนี้ฝั่งขวานะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งขวานะครับ ก็สามารถเห็นทั้งสองข้างนะกางเกงก็อาจจะเก่าไปนิดนึงนะครับ <laughs> ก็กางเกงทำงานครับก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เดี๋ยวดูกันเลยครับ ส่วนขับ รถดำผมจะใช้จอยตัวนี้นะครับ เป็นจอยตัวนี้นะครับ โอเคก็ไปกันเลย นะครับ รถดำผมจะใช้จอยนี้แมคโครผมจะใช้จอยนี้นะครับ นะแต่จอยนี้ก็สามารถขับแมคโครได้นะครับ นี่ผมได้ทำการตัก ดินกองไว้แล้วนะเดี๋ยวเราจะเอาดินไปเทไว้นะครับ ทุกคน โอเค วันนี้ไม่ได้ดูหน้าหล่อเหลานะครับวันนี้ <laughs> เฮ้ย ไม่ได้ดูหน้าหล่อเหลาว่าซาน เนี่ยบีบแตบ ก็มาตักดินกองครับ ตักดินกอง โอเค เดี๋ยวไปขับแมคโครกันเลย นะครับ ก็เวลาจะขับแมคโครแล้วก็มาขับจอยนี้นะครับ ทุกคนนี่จอยนี้นะครับ ก็ สตาร์ทเครื่องกันเลย ปึ๊บก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคน ปึ๊บ อันนี้ฝั่งขวานะครับ นี่ฝั่งขวาก็จะมีสาย หูฟังนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นแต่นะครับ นี่เป็นแต่นี่เป็นไฟนะครับ ตรงนี้ปุ่มนี้เป็นไฟนะครับ อาจจะจอเล็กนะ ก็อาจจะไม่เห็นนะครับ นะ อันนี้เป็นปุ่มเดินนะครับ นี่ปุ่มเดินนะ ฟืบมันก็แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ ทุกคน ปึ๊บไปเลยไปเลยโอ้โหเดี๋ยว โอ้มึงจะ ไปทำไมเนี่ย ปึ๊บไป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 ชิวๆนะผม อาจจะเทเบาๆนิดนึงนะครับ เทเบาๆนะครับ เพราะว่ามันเทแรงไม่ได้นะ ปึ๊บเราตักแบบช้าๆเนาะ มันตักแรงไม่ได้อะ เดี๋ยวมันจะรถมันจะกระเด้งนะครับ <laughs> ตักดินใส่ดำครับวันนี้นะครับ ตักดินใส่ดำนะครับผม ตักดินใส่ดำไปทำทางนะครับผม ปึ๊บ ตักยากกว่าเจ้าแคทอีกนะครับ นี่ครับตักยากกว่าแคทอีกนะ โกเวนี่ตักยากกว่าแคทนะครับฟืบนี่ จวดครับจวด จวดจวดครับจวดจวด มึงจะล้อยกทำไมวะเนี่ย จืบ โอเคผมชิวๆสบายๆนะครับทุกคน ไปดูมองภายในดีกว่าแม่งไอ้มุมมองข้างนอกมันดูยากนะมันขุดยากนะครับ ปึ๊ เนี่ยมึงจะดึงรถไปทำไมเนี่ย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย คือตักดินสดับอ่ะมันมองเห็นไม่ค่อยชัดหรอกไอ้ในการบังคับอ่ะแต่ว่ามัน ก็พอเห็นอยู่นะครับคือมันโยกน้อยที่สุดนะมันโยกน้อยนะครับในการบังคับเนี่ยมันโยกน้อยมากครับ แต่ว่าถ้าเป็นการโยนดินเนี่ยจะโยกบ่อยอะเดี๋ยวงานโยนดินผมจะโทรให้ไอ้ถ่ายให้ดูอีกนะครับ งานโยนดินนะ <laughs> ไม่ใช่โทรถ่าย นะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีก ยื โอเคในการจับเราจะจับยังไงก็ได้ครับจับอย่างนี้ก็ได้นะกำหรือจะกำเอาแบบนี้ก็ได้นะแต่มันจะบังคับมันจะเก่งไปนิดนึงนะครับมันจะบังคับยากนะครับ มันจะบังคับยาก ใครจะมากำแบบนี้เขาจับอย่างนี้กันทั้งนั้นอ่ะจับแบบสบายๆนะครับนี่จับสบายสบายโยกนิดนิดโยกโยกนิดเดียวครับ โยกนิดเดียวเอ้ยเต็มแล้วเหรอ เดี๋ยวน่าจะเต็มแล้วนะครับ โยกนิดเดียวนะครับเราไม่ต้องโยกเยอะ อันนี้เป็นปุ่มเลี้ยวนะครับอันนี้เป็นถ้าหมุนเรามันจะเลี้ยวได้นะครับ จอยคือตัวจอยมันเลี้ยวได้นะครับ นะโอเคครับผมเดี๋ยวเราดินไปเทกันเลยครับเราก็จะกลับไปขับจอยตัวเดิมนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปขับจอยตัวเดิมแล้วกันนะครับ ดินน่าจะเต็มแล้วมั้งเต็มแล้วโอเค ไปครับเราก็จะขับจอยตัวนี้นะครับเวลา ขุดเวลา ไอ้นี่อะไรล่ะ เขาเรียกว่าอะไรเวลาขับรถดำโอ้โหกูกว่าจะคิดได้ ก็เทดินก็มาเทตรงนี้ครับนะผมยังไม่ให้ทุกคนดูนั่งงานเลยนี่หว่า เนี่ยครับ นี่มาเทตรงนี้เทตรงนี้โอ้จะเข้าไปได้ไหมเนี่ย เข้าไปได้ไหมเนาะ เนี่ยครับ <laughs> ลั่นๆนะผมลั่นๆกลางป่านะครับลั่นๆเหยียบได้ไหมเนี่ยเหยียบเอ้ยโอ้เดี๋ยวดูท่อนไม้โอ้โหต้องเอาแมคโครมา clearing ก่อนมั้งนี่ น่าจะต้องเอาแมคโครมา clearing ก่อนนะครับ ยังวิ่งไม่ได้นะ เดี๋ยวผมเอาแมคโครมา clearing ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โหน่าจะยังวิ่งไม่ได้นะครับโอ้โหทุกคนเดี๋ยวเอาแมคโครไป clearing ก่อนแล้วกันนะครับน่าจะวิ่งยังวิ่งไม่ได้เดี๋ยวต้องเอาไปขูดดินออกอีกนะเนี่ยดูทรงแล้ว ขูดออกแล้วก็ดินใหม่ลงนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับ นะไม่ไกลมากครับ โอเค เดี๋ยวผมเร่งเครื่องก่อนแล้วกัน ลืมเร่งเครื่องเมื่อกี้ลืมเร่งเครื่องนะขออภัยทุกคนด้วยนะครับปึ๊บ เร่งเครื่องแล้วก็ใส่หูฟังโอ้โหแบบกระหึ่มมากเลยนะครับเครื่องเนี่ย ไปครับนู่นครับปูนเป้าหมายนู่น เป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับกระทิงแดงครับ <laughs> ไม่ใช่ ไปครับผม ไปครับ หลบต้นไม้หน่อยละกัน ต้องเอาแมคโครไป clearing ก่อนแล้วกันนะครับนี่ เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะได้ดูแมคโครยาวๆอ่ะดูทรงแล้ว นะครับไป กางเกงอาจจะเก่าๆนิดนึงนะครับทุกคน เนี่ยเวลาเดินแล้วก็เดินแบบชิวๆนะกดตัวนี้ครับกดตัวนี้ถ้าอันนี้ถอยหลังนะฝั่งนี้จะเดินหน้านะฝั่งนี้กดตัวนี้จะเดินหน้านะถ้าเราจะเลี้ยวเราก็หมุนบิดเอานะครับบิดเอาโอ้นี่เป็นปั๊มน้ำมันนะครับวันนี้เราเปิดประตูขับนะครับทุกคนเปิดประตูขับ ว่าเวลาอัดคลิปผมจะเปิดประตูนะถ้าเปิดประตูหน้าได้ผมเปิดแล้วนะครับ นี่มันเปิดประตูหน้าไม่ได้นะครับ โอเค โอเคไป ชนหรือเปล่าวะเนี่ย ปึ๊บโอเคเดี๋ยวเราจะมาขูดดินออกแล้วก็ดินใหม่เทลงไปนะครับ นะครับผมซึ่งเราไม่มีรถไถนะครับไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ โอ้พื้นที่แคบมากเลย พื้นที่แคบมากเลยลูกเพ่ ว้าวพื้นที่อย่างแคบเลย พื้นที่โคตรแคบเลยนะครับ พื้นที่อย่างแคบเลย จะเข้าได้ไหมเนี่ย พื้นที่แคบมากแล้วทุกคนนะ โอเคพอเข้าได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมเอาขอนไม้ออกก่อนแล้วกันครับ ตูดติดหรือเปล่าวะเนี่ยไม่น่าจะชนหรอกมั้ง โอ เค โอเคเอาต้นไม้เอาขอนไม้ออกก่อนแล้วกันครับ ว่าเขาจะเทดินเต็มนี่เลยนะครับเต็มเลย อาจจะบังคับช้าๆนะครับคลิปนี้ ปึ๊บ เดี๋ยว ขอนไม้แม่งเยอะชิบหายเลย โอ้ขอนไม้เยอะมากครับทุกคน โอ้ว้าว ขอนไม้มี3ท่อนนะครับเดี๋ยวเราเลือกออกเลยแล้วกันครับ อย่านะอย่ากระเด้งนะ คือเวลาเราสวิงนี่ไม้มันจะไม่สวิงไปด้วยนะครับ แต่ยกนี่มันยกได้อยู่นะครับ ไปโน่นไปโน่นนั่นแหละ ไปโน่นไปโน่น ไปนู่นไปนู่น โอ้ยต้องใช้สมาธิแล้วก็ ความเก่งนะครับ <laughs> ในการขับนะครับเพราะว่ามันแคบมากนะครับทุกคน เฮ้ยชนอะไรวะเนี่ย อ๋อชนป้ายเหรอ มันแคบนะมันแคบ คือผมนึกว่าเป็นไม้แบบเขาวางประกอบฉากนะครับนึกว่ามันขยับไม่ได้นะครับ ที่ไหนได้มันก็ขยับได้อยู่ดี ปือ โหดูดิ โอ้โหแคบมากเลย แคบมากเลยลูกพี่ เอาไม้ไปนู่นก่อนละกัน โอ้แคบแคบแคบ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูดับกูไปกดหลงดับเครื่อง <laughs> ไปหลงกดดับเครื่องเดี๋ยว ดูงานก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ลอกออกนะครับต้องลอกออกนะครับนี่ดินตรงนี้ลอกออกเพราะว่าเขาจะเอาดินมาเท แถวนี้ให้หมดเลยนะครับต้องลอกออกนะเนี่ย เดี๋ยวลอกดินออกก่อนแล้วกันนะครับลอกหน้าดินออกก่อนไม้ท่อนไม้มันยกได้หรือเปล่าเนี่ย ยกไม่ได้นะมันหนักน่าจะหนักเกินนะผมไม่มีเลื่อยเลยดินะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ยกท่อนไม้ออกก่อนแล้วกันนะครับ เอ้ยไม่ใช่ยกท่อนไม้ เกาดินออกก่อนนะครับ ก่อนที่จะวางดินใหม่ลงไปนะครับ ดูสิว่าผมจะเกาดินแบบได้แบบ ชิวๆไหม คือใช้จอยตัวนี้มันสามารถทำงานได้สบายเลยครับ เนี่ยทำงานแบบอย่างนี้ได้สบายเลยนะ ดีกว่าใช้จอยตัวนั้นอีกเยอะเลยครับใช้จอยสติ๊ก คือดีกว่ามากเลยครับ โอเค เราต้องเอาดินตัวเก่าออกนะครับ ดินตัวเก่าออก โอ้โหทางแม่งอย่างแคบเลย แต่ว่าพอเข้ามาได้อยู่นะมันก็กว้างอยู่มันก็แคบแค่ตรงทางนะครับเขาจะทำทางให้มันกว้างกว่าเดิมนะครับนี่ตรงหญ้าเนี่ยทำให้มันกว้างหมดเลยนะครับ ชนหรือเปล่าวะเนี่ย มองไม่เห็นด้วยเลยเรียบร้อยดิเดินไม่ได้ มองไม่เห็นด้วยนะครับ มองหลังไม่เห็นนะครับ ดูกระจกเอากระจกก็มองไม่เห็นให้ตายเถอะ น่าจะมาฝั่งนี้นะครับ ไม่เป็นไรกูหมุนเอาก็ได้เว้ย นี่ครับรถเราหมุนได้ครับรถเราหมุนได้นะเราได้เปรียบนะครับ นี่เป็นไงเล่ารถเราหมุนได้เราได้เปรียบตรงนี้นะครับ รถเราหมุนได้นะครับเอ้ยกูติดอะไรวะเนี่ย รถเราหมุนได้ครับเราได้เปรียบนะครับ เป็นไงเรา เดี๋ยวไปโกยดินมาก่อน เจอ โอ้โห มาทำทางที่บ้านเขาเลยนะเนี่ย <laughs> คือสุดยอดมากเลยนะนี่ ว่าจ้างนี่น่าจะเป็นชั่วโมงครับผม ไม่ไรครับเขาจ้างเราทำอะไรเราก็ทำหมดครับ หมดยังดินอ่ะ หมดแล้วครับโอเคเดี๋ยวดินออกไปเทข้างนอกแล้วก็รถดำเข้ามาเทข้างในเลยครับ เอ้ยแต่ว่าผมยังไม่เอาได้เอาไอ้นี้ออกเลยนี่หว่า ยังไม่ได้เอาไอ้ ไม้ เดี๋ยวต้อง เขี่ยไม้ออกมาข้างนอกนะครับเขี่ยไม้ออกมาข้างนอก ปื้อเอาเท ปื๊บ ต้องเขี่ยไม้ออกมาข้างนอกนะครับ เดี๋ยวดูก่อน โอ้มอไซค์มึงก็ไม่หลบกูเลยเนาะเอาวางไว้จอดไว้อย่างนี้เลยเนาะ ต้องเขี่ยไม้ออกมาข้างนอกนะครับ ฟือันนี้มองข้างนอกนะครับทุกคนนะครับ ก็อาจจะกระหึ่มนิดนึงนะครับ ฟื มา อ๋อตัวนี้มันจะออกมาได้ไหมเนี่ย จะออกมาได้ไหมเนาะมานี่มานี่เอ้ยเดี๋ยว ติดตัวนี้อีก ไอ้โคมไฟมันติดโคมไฟนะครับ อ๋อมาได้อยู่มาได้อยู่ โอ้ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น โอ้ทำงานยากมากเลยทุกคนนะ เครื่องแม่งก็หึมดีชิบหายเลยวะ ได้อยู่ได้อยู่ เครื่องกระหึ่มดีมากเลยครับ ปึ๊บมาได้อยู่ผมมาได้อยู่ มานี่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  รถแม่งติดดีชิบหายเลย ปึ๊บมา เอ๊ะที่จริง Mark 10 มีกล้องหลังด้วยนี่หว่า Mark 10 นะมีกล้องหลังด้วยนะ โอ้ติดกระจกก็ซวยอีกนะเนี่ย ท่อนนู้นเอาไว้นู้นแหละนะครับท่อนนู้นมันท่อนเล็กๆนะครับ โอเคเดินมาแล้วผมเดินมาเลย จืบ อ๋อมานี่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  โอ้ยหน่อย ดูไปเพลินๆชิวๆนะครับทุกคนเอ้ยกระจกกระจกเกี้ยกระจก เขย่าออกเขย่าออก อะไร ไม่ออกครับไม่ออก จะออกไม่ออก มึงจะออกเลยไม่ออก กูไม่ออกใช่ไหม ชื่อ จะออกหรือไม่ออก ติดอะไรวะเนี่ย ทำไมรถไม่เดินวะ ติดอะไรวะเนี่ยเดินดิพี่ คือ เสียเวลากับไม้สองท่อนเนี่ย <laughs> น่ะมันเวลามันสวิงมันไม่สวิงด้วยนะครับเวลาเราสวิงมันรถไอ้ไม้มันจะไม่สวิงด้วยนะครับ ไม้มันจะไม่ไปตามนะบุ้งกีแต่ยกอะยกได้อยู่นะครับ ยกก็ยกได้นะครับ เขี่ยก็เขี่ยได้นะครับ เนี่ยเขี่ยได้ปกตินะครับ เขี่ยได้เขี่ยได้ได้ มีได้ก็ต้องมีเข็มนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เรียบร้อย ปึ๊บรถเร็วมากเลย รถเร็วๆกับงานแคบๆครับทุกคน <laughs> วันนี้นะครับรถเร็วๆกับงานแคบๆ กับมุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วก็มุมมอง ในการขับนะครับ ดูมุมมองในการขับไปด้วยดูการขับรถไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็จะได้ฟินๆเลยนะครับ โอ้มอไซค์เขา <laughs> มอไซค์มันก็ไม่ออกเลยเนาะไอ้บ้าเอ้ย ไปอย่างช้าๆนะครับโอเคเรียบร้อย อันนี้ฝั่งซ้ายนะทุกคนนะอย่าลืมนะอันนี้ฝั่งซ้ายอันนี้จะเป็นดึงอาร์มเข้าดึงอาร์มบอกแล้วก็สวิงนะครับสวิงซ้ายสวิงขวานะครับ อันนี้ก็บุ้งกีนะครับก็ยกขึ้นยกลงนะง่ายๆครับ เดี๋ยวเรามาดูการเท ของรถ ดำกันบ้างนะครับ มาเราก็จะมาขับจอยตัวนี้นะครับ โอเค ปึ๊บ นี่ลั่นๆไปเลยลั่นๆไปเลย ถอยไปเลย <laughs> ลั่นๆเฮ้ยชนป้ายเขาโอ้โหเหลือตั้งเยอะ โอเคถอยมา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  ปืบดับไปเลยลูกพี่แหมดับไปเลย ไม่ดับเรา ดับแล้วดับแล้ว ปืบดำแบบโรยๆนะผมดำแบบโรยๆนะเราก็จะโรยมาเรื่อยๆนะครับ ดำแบบโรยๆโรยๆมาเรื่อยๆเฮ้ยมึงอย่าไปเร็วดิ อย่าไปเร็วดิ เนี่ยผมเรียบร้อยครับมาอีกรถหนึ่ง โอ้ เดี๋ยวเราแมคโครกลับก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเอารถดำกลับไปตามนะครับ <laughs> นะครับผมไป ฟืเอาแมคโครกลับไปก่อนแล้วกันนะครับ ปื เติมน้ำมันก่อนไหมเนี่ย <laughs> โอ้ซอยนี้ซอยแคบมากครับทุกคนครับ คือแคบมากเลยนะ โอ้ดูดิ ซอยแคบๆนะครับ ไปไปไปก็ว่านไปครับ เนี่ยมาร์คเทนเดินกลับแล้วครับ ตอนแรกผมว่าเดี๋ยวผมจะไปตั้งเป็นปุ่มนี้เป็นปุ่มเร่งเครื่องครับไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะนี่ปุ่มนี้เดี๋ยวปุ่มอันนี้ไม่ได้ตั้งค่าอะไรครับมันก็เลยกดไปไม่มีประโยชน์เอา มันก็เลยไม่มีประโยชน์อะไรนะครับเดี๋ยวเราไปตั้งเดี๋ยวผมจะไปตั้งค่าเป็นปุ่มเร่งเครื่องนะครับ ตอนนี้การ เร่งเครื่องเป็นปุ่ม B นะครับตอนนี้นะครับปุ่ม B ไป ไอ้เหี้ยชนหิน <laughs> ไม่ได้มองหินนะไม่ได้มองแท็กเลยดูดิ มองแต่ข้างบนนะครับ เฮ้ยเราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ย ดูดิ20 นาทีแล้วนี่หว่าโอ้โหเรียบร้อยครับงาน นะ <laughs> ครับเดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยเอามาเทก็แล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปต่อไปให้ดูงานโยนดินแล้วกันนะครับนะ ปืบโอเค โอเคผมสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมอาจจะไม่ได้มองหน้าแล้วกันนะผมคลิปนี้ <laughs> นะแล้วก็เอาเดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูปึ๊บ นะครับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับจะเป็นงานอะไรก็รอติดตามชมแล้วกันนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายทุกคนครับสวัสดีครับ